สวัสดีครับพี่น้อง ผมปอนห้วยพระบางขอว่างครับ มื้อนี้มาหาอยู่หากินที่เราครับ มาหาปลา แก้ว อ๋อน้ำขึ้นย่างแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์ของเฮาครับนี่ แรมบ่ครับ สุดยอด จวด สิ่งที่ขาดบ่ได้อีหลีครับ น้องขาวของเราครับพี่น้อง <laughs> จวด หาฟืนครับพี่น้องหาฟืนไปดังไฟครับ แผนกใส่หม่องครับพี่น้อง คุณแผนก คนยิงปลาอยู่คุณครับ คุณครับคนเก็บบักหอย <laughs> มีทุกทางครับพี่น้อง <laughs> แก้ว ได้ยังมา <laughs> ได้ผักเกษตรกับบักหอยครับพี่น้อง ปลา โอ้ได้ฮอดบักฮุง ปลาเบิ่ง เบิ่งครับบักหอย โอ้ย กี้บักหอยแก้มเหลาครับพี่น้อง <laughs> ครับ ไฟก็มี เอาลงเลย อ้าย จวดครับจวด แผนกแม่ครัว เออยิ้มใส่กล่องเนี่ยเร็วๆ พี่น้องครับ แก่หนาวนำกันครับ เอ้ย แซ่บคือเก่า ยอด กี่หอยครับพี่น้องกี่หอย กี่หอยแก้มเราครับ จวด นักเสือดำยิ่งปลาครับพี่น้อง เด้อได้จักตัวล่ะ <laughs> ได้แล้วปลาเลย <laughs> เอ้ยจวด <laughs> พี่น้องครับนี่ปลาครับได้สำเร็จแล้วครับ น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง <laughs> จวด ทั้งกี่หอยครับกี่หอย สองคนนี่ก็กินแต่หอยครับพี่น้องโอ้ยกินแต่หอยเบิด จนสิเบิดล่ะ <laughs> อาการเป็นยังไงวะอาการเป็นยังไงฮะ <laughs> กระโดดน้ำโซ่มั้งเลยกระโดดน้ำโซ่มั้ง เออ เอ้ย ชิวๆครับพี่น้องชิวๆพี่น้องกี่หอย โอ้ยเหยียบเปลือกหอยบัดนี้ กี่หอย พี่น้องครับ แล้วผมสิไปถีบห่วงยางมันครับมันคือสบายครั้งนี้ แต่ผมจะไปถีบครับลองทำเบิ่ง แม่น้ำขึ้นเลิกจ้ะ มึงคือสบายแท้หามึงเอ้ย นอนเซยตุยเลย <laughs> ห่วยลงไปหายังเงี้ยนี่ โอ้ยมาหัวน้ำเลยก็สิ
หาหอยแล้วเนาะ
หาหอยเหรอ
หอยเสีย
หอยเสียเอาย่ำเจ้าของอะเด้ <laughs> หอยเสียว่าจะ <laughs> ว้ายว้ายว้ายยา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 
เอาไปมื้ออื่น
ผัดกะเพรา มื้อนี้เมนูนะครับมีเมนูแล้ว ใบกะเพราอย่างหลาย สุดยอดครับแจ๋ว คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์นะครับพี่น้อง สิบ่พลาดคลิปต่อไป จวด